ตรัสกับโปตลิยะอีก บอกโปตลิยะคนในโลกมันมีสี่พวก พวกที่หนึ่ง ติอย่างเดียวไม่สรรเสริญ ตามความเป็นจริงโดยกาลอันควร พวกสองสรรเสริญอย่างเดียวไม่ติ ตามความเป็นจริงโดยกาลอันควรด้วยนะ พวกสาม นิ่งๆไม่ติไม่สรรเสริญเปลืองตัวว่ะนิ่งๆดีกว่า นะ อุเบกขา พวกที่สี่ ทั้งติทั้งสรรเสริญ ตามความเป็นจริงโดยกาลอันควร พระศาสดาถามโปตริยะว่าพวกไหนเลิศที่สุด โยมว่าพวกไหนเลิศที่สุด หนึ่งติมันตะพืชเลยอย่างเดียวสองไม่ติชมมันตะพืชเลยอย่างเดียว ชมมันดีกว่ามันจะได้ไม่เกลียดเรา ดีไหม พวกสามนิ่ง พวกสี่ทั้งติทั้งชม ใครว่าพวกหนึ่งยกมือหน่อย พวกหนึ่ง ไม่มีติอย่างเดียวไม่มีพวกสองชมอย่างเดียวเอาไหมมีไหมยกมือ พวกสามนิ่งใครว่านิ่งแล้วดี นะ มีหนึ่งคน ใครว่าพวกสี่ทั้งติทั้งชม โอ้เยอะ ใช้ได้ใช้ได้ โปตลิยะเขาเลือกข้อสาม พระพุทธเจ้าเลยถามเขาว่า ทำไมเลือกข้อสามล่ะ เหตุผลอะไรโปตลิยะบอกว่างดงามด้วยอุเบกขา พระพุทธเจ้าบอกโปตลิยะพวกสี่เลิศที่สุด เหตุผลล่ะ งดงามเพราะเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆนี่ทราบเหตุผลไว้ด้วยนะ เราเป็นผู้รู้จักการกาละ ในการกล่าว ชมกล่าวติ บุคคลตามความเป็นจริงโดยกาละอันควร ต้องตามความเป็นจริงและโดยกาละอันควรควรแก่การด้วย